สวัสดีครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีครับแต่วันนี้เราอยู่ที่หลวงพระบางนะครับเรามาแนะนำ Toyota SUV ขนาดใหญ่นะครับก็คือ Sequoia นะครับนี่เลยตัวเป็นๆที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นี่เลยบอกว่าโคตรใหญ่และโคตรหล่อแล้วเสียงเครื่องนี่คือแบบว่าโอ้โห มันแบบ คำรามสุดๆนะฮะ ดูดูให้ดูรอบๆก่อนดูรอบๆก่อนนี่นี่นี่ ใหญ่จริงใหญ่จริงคือแบบมันใหญ่อะ ผมนั่งมาแล้วนะภายในนี่แบบโอ้โหใหญ่กว้างขวางหรูหราเบาะสามแถวนะครับดูครับนี่ ลูกค้าไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะล้อเดิมถอดเก็บไปแล้วนี่ดูด้านท้ายครับดูฟังเสียงท่อ นี่ เสียงท่อเดินเบาๆฟังเพราะๆจะบอกอะไรให้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดห้า ลิตรนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับแล้วก็ผสมผสานกับ มอเตอร์ไฮบริดเพิ่มแรงม้าได้อีกสี่สิบแปดแรงม้านะครับจากเดิมนี่คือแรงม้าสี่ร้อยกว่าบวกอีกสี่สิบแปดแรงม้าก็เกือบห้าร้อยม้า โอ้โห มีโหมดทั้งหมดสามโหมดครับ Eco Normal Sport นะฮะ กับเสียงท่อที่ออกมานี่แบบโอ้โหเล้าๆเลยครับ นะบอกเลยว่าเป็นบุญตูดมากๆเลยที่ได้นั่งรุ่นนี้นะ ที่ไทยไม่ต้องไปมองหาครับไม่มีไม่มีที่ไทยไม่มี คันนี้อยู่ประมาณแสนหกดอลลาร์นะครับ จะหรือว่าแสนเจ็ดก็ผมจำไม่ได้นะประมาณนะเออถ้าบวกลบคูณหารแล้วไม่รวมภาษีนะก็ประมาณ ห้าถึงหก ล้านนะครับดูเหมือนไม่แพงใช่ไหมแต่ลองเอาเข้าไทยดูสิเออบวกไปอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับน่าจะประมาณสิบกว่าล้าน จุกไหมจุกไหมสิบกว่าล้านจุกไหม เออ นี่ครับมาดูด้านหน้าครับ บ่งบอกให้รู้ว่าโตโยต้ารถญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกันฮะดูดิ แนวอเมริกาดูไบไฟหน้าครับดู ไฟหน้าโคตรใหญ่ กันชนหน้า พลาสติก พลาสติกอันนี้อลูมิเนียมอลูมิเนียม พลาสติกนะฮะมีขอบยางกันรอยกันชนหน้าพลาสติก ไฟหน้าระบบแมทริก แอล อี ดี เวลาหมุนพวงมาลัยก็เลี้ยวตามนะครับอ่าคล้ายๆ Raptor คล้ายๆ Raptor นะ นี่กระจังหน้าโคตรใหญ่เลยดู โอ้ ดูดิ โคตรใหญ่ ดูดิ โอ้ประเทศไทยไม่ต้องไปหาไม่มีหรอก <laughs> เออดูดู นี่ ลองจริงลองจริง มาดูหน่อยนะดูด้านในด้านในนี่นี่นี่ เป็นพวงมาลัยอ่าอัพเปิดประตูฝั่งนั้น นี่ครับ เป็นพวงมาลัยซ้ายเนาะ ขวาไม่มีหรอก เปลี่ยนโหมดได้สามโหมดนะครับนี่ฟังเสียงท่อไหมฟังเสียงท่อ อ่าเสียงคำรามเบาๆโหยบอกเลยว่ามัน อืมนี่คือคันเดียวในหลวงพระบางนะครับไม่มีครับนี่คือคันแรกในหลวงพระบางนะฮะแล้วเจ้าของรถก็เป็น เอฟ ซี ผมเป็นลูกค้าผมครับบอกเลยว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองนี้เลยก็ว่าได้แล้วกันนะเออ นี่ครับ มาดูด้านหลังด้านหลัง ครับด้านหลังก็เป็นเบาะแยกนะครับไม่ใช่เบาะเหมือนรถบ้านเราเนาะเป็นเบาะเบาะใครเบาะมันนะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าขึ้นลงได้นะฮะเออ นี่ครับนี่ด้านหลังครับเป็นเบาะไฟฟ้าครับอ่าเห็นไหม คล้ายๆ Fortuner คล้ายๆ Fortuner แต่มันกว้างกว้างกว่าเยอะนะ แล้วดูเบาะเขาสวยนะดูดิ เป็นหนังดำด้ายแดง เบาะมีระบบร้อนระบบเย็นนะฮะเออเหมือนมีพัดลมเป่าออกมานะหลังคาสลูปหลังคาแก้วนะครับเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ อ่า ดูหน้าจอก่อนเบลเลอร์เลย นะฮะ ดูหน้าจอ นี่ มีคำว่าโตโยต้าตรงนู้นนะ อ่ะกลัวเขาไม่รู้ว่าขับโตโยต้าอยู่ <laughs> แปะไว้เลยนะอ่ะออกมา นี่ คันนี้ก็คงลูกค้า อันนี้ไม่รู้ว่ามาจากโรงงานหรือว่าพี่เขาไปใส่เพิ่มนะตัวแหลกหลังคาด้านบนนะ เออรวมถึงคิ้วล้อนี่คือผมก็ไม่รู้นะว่ามาจากโรงงานหรือว่าเป็นของแต่งนะ อันท้ายก็บอกอยู่ว่าเป็นรุ่น Sequoia นะผมก็ออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันนะนี่ดูท่อกันชนท้าย นี่ฮะ ไฟท้าย นี่ฝาท้ายระบบไฟฟ้า เปิดกระจกด้านบนได้นะฮะเออแล้วก็กดปุ๊บนี่ ปุ๊บ นี่ครับ บอกเลยว่าใหญ่และกว้างขวางมากๆนะ เออ อ่าแล้วก็กดลง เรียบร้อยโคตรเท่ ฝากไว้ครับ Toyota Sequoia นะครับบอกเลยว่าเป็น เอช ยู วี ขนาดใหญ่มากๆเหมาะกับการลุยและขับแบบขึ้นเขาแบบสบายๆเป็น เอช ยู วี แบบสไตล์ครอบครัวลุยได้เมืองได้แต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้ถ้าไปอยู่ประเทศไทยนะขับขี่ลำบากยูเทิร์นลำบากเข้าซอยลำบากเพราะรถมันมีความใหญ่เนาะเออฝากไว้ครับกับ Toyota Sequoia ฮะนี่รอๆจากสปป.หลวงพระบางทักทายครับ